มีสำนวนหนึ่งครับสามใบเถานี่หมายถึงพี่น้องที่เป็นผู้หญิงกันทั้ง3คนคำถามถามว่าสามใบเถามีที่มาจากอะไร
ระหว่างปิ่นโตหรือโถแป้งครับ
15 วินาทีจับเวลา
มีสามชั้น ปิ่นโตมีสามชั้น แต่โถแป้งมันมีหลายชั้น ดูดิ มีสองชั้นเองน่าใช่ ปิ่นโต
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
เชื่อมึงนะเว้ย เราส่งขาดอีกทีหนึ่ง
ตอบว่า
ปิ่นโตครับ
ปิ่นโตทำไมถึงเลือกปิ่นโตครับ
เพราะปิ่นโตมีสามชั้นครับ มันก็เหมือนกับพี่น้องสามคน
เพราะปิ่นโตมี3ชั้นน่าจะหมายถึงพี่น้อง3คน แต่ปิ่นโตแบบที่มี4ชั้นก็มีนะครับ5ชั้นก็ยังมี
สมัยเมื่อก่อนอาจจะมีแค่สามชั้นก็ได้ครับ
ลุ้นมากลุ้นมาก อ๋อสมัยก่อนอาจจะมีแค่3ชั้นก็ได้ น่าคิดน่าคิดน่าคิดแล้วทีมกอไก่ถ้าทีมกอไก่ตอบจะตอบว่า
ปิ่นโตครับ
ปิ่นโตเหมือนกันเลยทำไมล่ะครับ
เพราะว่าสมัยก่อนผู้หญิงจะถือปิ่นโตไปให้ที่วัด
อ๋อสมัยก่อนผู้หญิงถือปิ่นโตไปให้ที่วัด อ๋อก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องเพราะว่านี่เราถามกันมาเกี่ยวข้องกับการไปทำบุญเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเลยสามใบเถามีที่มาจากอะไร ทีมฮอนกฮูกตอบมาว่า ปิ่นโต คำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ดอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ด เด็ดหรือไม่เด็ดและข้อนี้เป็นคำตอบที่
ไม่เด็ดครับ
ไม่เด็ดนะครับไม่เด็ดนะครับคำว่าสามใบเถานี้นะครับตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานระบุว่าหมายถึงตลับหรือโถแป้งเป็นต้นจำนวน3ใบที่มีขนาดใหญ่กลางเล็กรวมเป็นชุดหนึ่งเช่นตลับหมาก3ใบเถาโถแป้ง3ใบเถาและใช้เรียกพี่น้อง3คนว่า3ใบเถา